สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมวยได้ผลไม้ป่าตามฤดูกาล นี่ ผู้ใดฮู้จักแน่ค่ะพี่น้อง ว่าหมากอีหยัง อันนี้สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เอามาจากคนขายประมาณ 5-6 มื้อแล้วค่ะ ย้านบ่สุก แต่ว่าเพิ่นก็บ่เปลี่ยนสีค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางหน่วยก็เปลี่ยน เป็นสีเหลืองอ่อนๆ แบบนี้ หน่วยแบบว่าเพิ่นซ้ำมันก็เก็บออกค่ะพี่น้อง นี่ โลหนึ่ง 1 โล 100 บาท ซื้อมา 2 โล เอาให้อาม่าโลหนึ่ง มาเด้อค่ะพี่น้อง มาซิมพร้อมกันบัดนี้ หมากเดือยไก่ หรือว่าละมุดป่าบ่เขาเอิ้น รูปทรงเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มา หอม หวาน เม็ดเพิ่นเป็นแบบนี้ อร่อย หอมหอมค่ะพี่น้อง ตอนน้อยๆ ได้มาเขาบอกว่าให้เอาบ่มใส่กระติบข้าวไว้ หอมหอม บ่มบ่ทันสุกก็แบบไปเปิดกินแล้ว หวาน แต่ว่าหน่วยสีเหลืองสิหวานกว่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ หมวยได้มา 5-6 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง นะ หาเบิ่งหน่วยสีเหลือง หวาน หวานหอม หากินยากล่ะค่ะพี่น้อง เห็นก็เลยแบบฟ้าวสั่ง แต่ว่าหน่วยสีเขียวบ่หวานส่ำสีเหลือง เหลืองอ่อนๆ สิกัดให้เบิ่ง แซ่บ กินเพลินเลยค่ะพี่น้อง เม็ดเพิ่นเป็นสีดำๆ แบบนี้ คือเม็ดบักละมุดนี่แหละค่ะ อุ๊ย เหี่ยซ้ำ <coughs> เขี่ยบ่แม่นหยังเด้เดี๋ยวนี้ เขี่ยหาหน่วยที่แบบว่าเพิ่นสีเหลืองอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะบ่มีดอกค่ะ แต่ว่าบางหน่วยสีเขียวกะอ่อนเด้อค่ะ สุก แช่เย็นๆ มากินแซ่บๆ อันนี้ยังแข็งอยู่ สงสัยสิเอาไปบ่มไว้อีกค่ะพี่น้อง เอาใส่กระติบข้าวไว้ เพราะว่าตอนแรกอะ เอามา มันกะบ่ทันได้สุกเบิดค่ะพี่น้อง ยังเป็นเขียวๆ บัดนี้ก็เลยเอามาใส่ตู้เย็นไว้ 5 มื้อ มื้อวานก็แอบซิมแล้ว หน่วยเขียวก็ยังกินได้ มันก็เลยลองเอามากินในคลิปมื้อนี้ รสชาติคือกันกับหยัง บอกบ่ถูกค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าให้เทียบเป็นผลไม้ คล้ายๆ บักละมุดมากที่สุด แต่ว่าตัวนี้ก็จะหอมกว่าเด้อค่ะ หอมกว่าละมุดน่ะ เป็นกลิ่นหอมหวาน แซ่บ สดชื่น สดชื่นมาก อันนี้มันเหี่ยวซ้ำ หน่วยนี้ก็ซ้ำ แข็ง เดี๋ยวตัวนี้สิเอาไปบ่มใส่กล่องข้าวไว้ค่ะพี่น้อง แซ่บคัก ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง ผลไม้ชนิดนี้ หมวยกะบ่แน่ใจว่าทางอื่นเอิ้นแบบใด แต่ว่าแถวบ้านหมวยเขาเอิ้นหมากเดือยไก่ แถวบ้านผู้ใดเอิ้นแบบใดกะคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กะได้เมนูผลไม้ป่าหากินยากเนาะค่ะพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง แซ่บค่ะ หอมหวาน อร่อย รสชาติแบบว่าย้อนวัยเด็กเลย เพราะว่าเคยกินตั้งแต่เด็กน้อย ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆ ให้หมวยมาโดยตลอด บ่ว่าจะเป็นลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิว หรือว่าซัพพอร์ตสินค้าของหมวยบ่าวแดงนะคะพี่น้อง แล้วก็เข้ามาติดตามรับชมเม้นให้กำลังใจ กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า หมวยก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพค่ะพี่น้อง สุขภาพสำคัญมาก มาก่อนสิ่งใดๆ ถ้าสุขภาพดีอย่างอื่นตามมาแน่นอนค่ะ เอา ดูแลสุขภาพกันนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ